खाँदा मिठो तारेको पापड मै चाहिँ होइन, ए मै चाहिँ होइन, खाउला दुई झापड mineral water, mineral water भन्दै।
ยเนี่ย เห็นไหม ของเล่นก็มีเนี่ย เนี่ย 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 เนี่ยอังเปาไม่เล่นนะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมอังเปาเล่นเป็นเปล่า อืมตุ๊กตาเปาสองตัวสามตัว เนี่ยเห็นไหม เต็มเลย อืมอืมอืม เปาขี้ร้อง เปาขี้ร้อง
เอาไอ้เหี้ยไปไหนอะ สัตว์เอ้ย เออ กัน คุยกันคุยกันคุย มึงรับแรงมึงรับแรง
ควาย
ตุ๊กตาแล้วก็ยิ้ม นอนเล่นแล้วก็ยิ้ม
อมแล้วดูดอมแล้วดูด
ไปมามารับแรงมารับแรง
ห่วย นี่ถ้าเป็นกูจะกระโดดลงน้ำเนี่ย
มาแล้ว
มาละ ไหนอ่ะ
เนี่ย เก่งเก่ง ทั้งเก่งเลยประเด็นประเด็นเลย
ไปฟิวชั่นดิไปเกียนไปเกียน
ไม่เหี้ยครับ
อุ๊ย
ครับเหี้ย กูเก่งใจบอกความขาด
อังเปา
มึงขี่กูนะ
ขี่ทำไมเนี่ย
เออขี่มา